ก่อนเริ่ม ep.2 นี้นะคะ เราได้มาแล้วค่ะ บัตร Starbucks มูลค่า สองร้อย บาท จัดส่งให้เราเร็วมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปของ Autobot ค่ะ แล้วก็ทำการเชื่อมและจับคู่กับตัวน้องนะคะ ไปดาวน์โหลดกันก่อนค่ะ กดปุ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปิดแล้วนะคะ ไฟติดแล้วนะ อ่า จากนั้นมา
System started successfully. Waiting for internet connection. Please follow the instructions on your phone.
ทำตามที่เขาพูดเลยค่ะ แตะที่ปุ่ม Wi-Fi สามวิค่ะ อ่า มีเสียงแล้ว ไปดาวน์โหลดแอป Autobot กันค่ะ ก็เอามาจากคู่มือเลยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็สมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าไปค่ะ อย่าลืมเปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธด้วยนะ นี่ทีนี้ก็มาถึงหน้าของแอปแล้วค่ะ แล้วก็เลือกว่าเป็นเครื่องไหน ซึ่งของเราเป็น Laser ไฟว์ นะคะ ก็เลือกค่ะ มาเรียบร้อย แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็กดรหัส Wi-Fi แล้วก็กด Next ค่ะ เครื่องก็จะทำการติดตั้ง เสร็จแล้วก็ Next ค่ะ ได้มาแหละ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ คือก็กดตรงตัวดินสออะค่ะ เสร็จแล้วก็แก้เป็นชื่อของเราเอง อันเนี้ยเราเพิ่มเป็นชื่อชิมนะคะ น้อง robot ของชิม เซฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราต้องไปสร้างแมปก่อนนะ ก็ไปเปิดเครื่องอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ไปกดปุ่ม Smart เพื่อให้น้องอะค่ะ วิ่งไปทั่วของทั้งห้องนะคะ โดยน้องจะวิ่งตามขอบของห้องก่อน ของคือวิ่งทั่วบ้านนะคะ แต่ว่าเลาะขอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ จะเพื่อเป็นการสร้างแมป หรือว่าเป็นแผนที่บ้านของเรานะคะ โดยน้องสามารถข้ามขอบประตูได้นะคะ ส่วนตรงจุดไหนที่น้องยังไปไม่ถึงอะค่ะ เขาก็มีความสามารถพิเศษคือไปณจุดนั้น อันนี้คือน้องกลับมาที่ตัวแท่นชาร์จแล้วนะ เสร็จแล้วก็ดูดฝุ่นเข้าไปค่ะ ส่วนระบบการทำงานอีกแบบหนึ่งก็คือ น้องเขาจะวิ่งในรูปแบบซิกแซกค่ะ ในจุดที่เป็นที่ว่าง นอกจากนี้ยังวิ่งบนพรมได้ด้วยค่ะ แต่เราต้องปิดโหมดถูแล้วก็โหมดใช้น้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพรมเปียกค่ะ ถ้าเจอสิ่งกีดขวางหรือว่าขาโต๊ะตู้เตียงอะไรที่แบบความสูงไม่เกินสองเซนนะคะ น้องสามารถขึ้นได้นะคะ สามารถทำความสะอาดได้ เขาก็จะค่อยๆไปค่ะ แต่อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าจะทำให้น้องมีความมึนงงนะ อย่างที่บอกใน อี พี แรกค่ะ อาจจะแบบวนสองรอบซ้ำจุดเดิมอะค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นที่โล่งๆเนี่ย เขาอะจะวิ่งเป็นแบบซิกแซกแบบเมื่อกี้ที่ให้ดูไปนะ เนี่ย อย่างนี้ก็คือไปแล้วสองรอบ เสร็จแล้วก็ไปจุดอื่นต่อค่ะ อ่ะ จะชนขาเก้าอี้ แล้วก็ขยับมาค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านที่โล่งอะ น้องจะทำงานได้ดีมาก แนะนำนะคะ อย่าลืมเก็บของให้เรียบร้อยก่อน นะ ชนอีกแล้ว อ่ะ ให้ดูอีกรอบ ต่ายขึ้นไปมา อยู่แถวๆขาโต๊ะเนี่ยแหละค่ะนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้ระบบทำความสะอาดเฉพาะจุดได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูตรงหน้า Setting ในแอปนะคะว่ามีอะไรให้เล่นอะไรยังไงบ้าง อ่ะ อันนี้เราเปิดโหมดถูนะคะ ซึ่งผ้าถูจะสั่นนะคะ ตรงก้นน้องอะค่ะ จะสั่นอยู่นะคะ แล้วก็เปิดน้ำด้วยค่ะ แต่ว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นกันนะคะ ก็คือใช้น้ำในการถูด้วย อ่า นี่ค่ะ สั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะกั้นห้องนะ เลือก Room Edit ทีเนี้ยมันก็จะมีให้ merge ให้ split reset แล้วก็ name ใช่ไหม เราต้องการกั้น เราก็เลือกเป็น split ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีขีดสีแดงๆขึ้นมา แล้วก็ทำการกั้น เราจะกั้นออกเป็นสามห้องค่ะ ก็คือห้องนอน ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องครัว กั้นเสร็จ อ่า กด save ทีนี้ split เรียบร้อยนะคะ ห้องจะถูกแบ่งออกมาเป็นสามห้อง ก็คือตามนั้นเลยค่ะ สามสี เสร็จแล้วเราก็เลือก name เพื่อเปลี่ยนชื่อ ห้องนอน อ่า bedroom ค่ะ แล้วก็ confirm ไปต่อที่สีเหลือง จิ้มสีเหลืองค่ะ แล้วก็เลือก living room เสร็จแล้วห้องสุดท้ายเลือก Kitchen นะคะ ไปจิ้มที่สีน้ำเงินก่อน แล้วก็ Kitchen กด Confirm กด Save ทีนี้ก็เรียบร้อย เราอะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้น้องไปทำความสะอาดที่ห้องไหน โดยเลือกที่ Select Room ตรงนั้นนะคะ แผนที่ก็จะขึ้นเป็นสีเทาๆ เพื่อให้เราเลือก อันนี้เราเลือกไปที่ Bedroom เป็นห้องนอน เสร็จแล้วเราก็เลือก Area Clean น้องก็จะทำความสะอาดเฉพาะห้องนอนค่ะ จะไม่ไปยุ่งกับห้องนั่งเล่นกับห้องครัวค่ะ ไปต่อกันที่ Forbidden Edit ก็คือว่าเป็นการกั้นว่าตรงไหนห้ามน้องทำความสะอาด ข้างบนจะขึ้นว่า Area กับ Wall นะคะ Area กับ Wall แตกต่างกันยังไง Area ก็คือจะกั้นเป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมอะค่ะว่าห้ามเข้า โดยปุ่มบวกสีน้ำเงินก็คือเป็นการห้ามเข้าในลักษณะถูแห้ง ส่วนบวกสีแดงก็คือห้ามเข้าในลักษณะที่เป็นการถูเปียกค่ะ สมมติว่าเราเลือกกดบวกก็จะขึ้นมาเป็นเขต เป็นพื้นที่สีแดงๆอะค่ะ เราสามารถขยับได้นะคะว่าจะไม่ให้น้องอะมาถูที่ตรงไหน นี่ก็คือกั้นไว้เลยค่ะ ขยับได้ค่ะ เป็นโซนในห้องนั่งเล่นที่ติดกับห้องครัวตรงนี้ไม่ให้เข้านะคะ แล้วก็กดเซฟ ถ้าแบบนี้ก็คือน้องก็จะไม่วิ่งมาโซนนี้เลยค่ะต่อมาเราลองเลือกเป็น wall นะคะ หรือว่าเป็นผนังก็คือจะกั้นเป็นเส้นค่ะ ซึ่งแตกต่างจาก area ยังไงมาดูกัน ก็เลือกเลยค่ะ กดบวก แล้วก็จะเป็นเส้นขึ้นมา อ่ะ เราจะกั้นตรงไหน สมมุติว่าเราอะอยากกั้นไม่ให้น้องร่วงตก ถือว่าเป็นแบบกั้นเป็นเขตบันไดนะคะ เราจะไปกั้นทางขวามือของประตูอะค่ะ ประตูห้องเรา ว่าไม่ให้น้องอะไปยุ่งกับตรงนั้น ก็พยายามจัดเส้นนะคะ ค่อยๆไปค่ะ คือน้องเขาก็จะวิ่งไปแค่ถึงพอถึงจุดนั้นอะน้องเขาจะไม่วิ่งข้ามเส้นนั้นไปอะค่ะ อ่า เรากั้นไว้ สมมติว่าตรงนั้นเป็นบันได ฝั่งขวามือเป็นบันได เราจะไม่ให้น้องเข้า ก็กั้น แล้วก็กดเซฟ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อย ต่อมาเลือกโซน cleaning นะคะอ่ะ ทีนี้ปุ่มคูณบวกข้างบนนะคะ เป็นจำนวนครั้งที่อยากให้น้องมาทำความสะอาดณจุด ณโซนนั้น ให้เลือกหนึ่งกับสอง ก็คือทำรอบที่หนึ่ง แล้วก็ทำรอบที่สอง ส่วนปุ่มบวกข้างล่างก็คือ พอกดปุ่มบวกปั๊บ แผ่น เอ่อ หมายถึงว่าเขตสีน้ำเงินนะคะ ตารางสีน้ำเงินก็จะขึ้นมา ว่าเป็นโซนนี้นะ ที่เราจะให้น้องอ่ะเข้าไปทำความสะอาด เอาแค่โซนเดียวอ่ะ จะให้ทำความสะอาดตรงจุดนี้ เราสามารถเพิ่มได้นะคะว่าจะให้น้องไปทำความสะอาดกี่จุด แล้วก็ไปต่อกันที่ Spot Cleaning ค่ะ ก็คือทำความสะอาดณจุดจุดเดียว คือก็จิ้มไปเลยค่ะ เห็นไหมสีม่วงๆว่าอยากให้ทำแค่จุดนั้นนะคะ น้องเขาก็จะมาวิ่งออกมาจากแท่นชาร์จอะค่ะ มาทำความสะอาดรอบๆจุดนั้น เราอยากให้น้องทำความสะอาดแค่จุดไหนก็เอาแค่จุดนั้นค่ะ เสร็จแล้วก็กด go here นะคะ เพื่อให้น้องไปทำความสะอาดณจุดนั้น เรามาต่อกันที่ setting นะคะ หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มเติมค่ะ ไปกดเข้าไปดู อันแรกนะคะเป็น base function นะคะ เริ่มที่ manual ก็คือว่าเป็นการบังคับทิศทางของน้องค่ะ ก็คือว่า นี่ค่ะ ก็คือจะให้น้องเดินหน้า ก็กดเดินหน้า ไปทางซ้ายหรือขวา ขวาก็กดขวา ซ้าย อ่ะ ซ้าย เป็นการบังคับทิศทางด้วยตัวเองค่ะ อ่ะ exit ออกไปนะคะ ตัวต่อมาค่ะ room manage ก็คือว่าเป็นการที่เราอ่ะมี map อยู่หลาย map ค่ะ คือบ้านเรามีหลายชั้น เอางี้ดีกว่า แล้วเราต้องการให้เจ้าน้องอะค่ะ ไปทำความสะอาดที่ห้องไหนชั้นไหน เราก็เลือกนะคะ แต่ว่าเราอะมีชั้นเดียวก็เลยมี map แค่ map เดียวให้ดูค่ะ สำหรับใครที่เป็นบ้านสองชั้นสามชั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ส่วนนี้ได้ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ looking for machine นะคะ เป็นการใช้ตามหาน้องค่ะ ก็คือว่ากด confirm พอกด confirm ปุ๊บ ก็จะได้ยินเสียงน้องร้องดังขึ้นมาค่ะ เพื่อหาว่าอ่ะน้องอยู่ตรงนี้นะ ไปหาน้องกัน ต่อมา timer การตั้งเวลาค่ะ ตั้งเวลาในการทำงาน ซึ่งเรายังไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน นี่ค่ะ มาเซตเวลากัน เออ เราจะตั้งให้น้องทำงานตอนสักประมาณ กี่โมงดีอะ สักสิบโมงละกัน สิบโมงกว่าๆอ่ะ ตั้งที่ สิบโมงสิบห้านาที เสร็จแล้วจะให้ทำวันไหน เลือกเป็นวันอาทิตย์ สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ระดับความแรงอะค่ะ ว่าจะให้ดูดแรงไหม เราเลือกแบบธรรมดาค่ะ แล้วก็เลือกระดับน้ำนะคะว่าจะน้ำน้อยหรือน้ำเยอะ เราเลือกน้ำน้อยค่ะ เนื่องจากเป็นพื้นลามิเนต โอเคค่ะ ต่อไป cleaning position นะคะ ก็จะให้เลือกว่าทำทั้งบ้านเลยไหม หรือว่าให้เลือกเป็นโซนโซน มาที่ข้างล่างนะคะ เลือกเป็นโซนได้นะคะ ว่าจะให้ทำห้องไหนบ้าง ณ เวลาช่วงนั้นที่เราตั้งเวลาไว้ เสร็จแล้วแล้วก็กดเซฟนะคะ ซึ่งอยู่ด้านบน ต่อมาค่ะ เป็น suction ก็คือเป็นแรงดูดนะคะว่าอยากให้ดูดแบบแรงแบบธรรมดาหรือแบบ ไม่แรงนะคะ ก็เลือกเป็นธรรมดาไปค่ะ ถ้าบ้านใครสกปรกก็เลือกเป็นแบบแรงไปเลย ส่วนอันนี้เป็นระดับน้ำนะคะ ว่าให้แบบให้พื้นเปียกมากเปียกน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาเป็นเสียง เสียงสามารถปรับระดับได้นะคะ ว่าจะให้ปิดไหมหรือว่าจะให้ดังแค่ไหน ก็คือเป็นเสียงของตัวน้อง robot คือน้องพูดได้ค่ะ ต่อมาถึงไหนแล้วอ่ะอ๋อ เป็น record record ก็คือว่าก็เป็นบันทึกอะค่ะ เหมือนเป็นประวัติอะค่ะว่าน้องทำงานไปแล้วกี่ครั้ง แล้วทำงานแบบพื้นที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ Consumable Management ก็คือว่าดูพวกอุปกรณ์ต่างๆของน้องอะค่ะว่าตอนนี้ใช้ไปได้เท่าไหนแล้ว ก็คือถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนหรือยัง ซึ่งอันเนี้ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังใหม่อยู่ค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนนะคะ อ่ะ กลับมาที่ต่อไป Switch Disturb ก็คือว่าเป็นปุ่มห้ามรบกวนในเวลาที่เราต้องการ อย่างเช่น อาจจะเซตช่วงเวลาที่เรานอน อ่ะ ห้ามน้องทำงานช่วงนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเซตได้นะคะ นะ ปุ่มนี้ ต่อมาเป็น instruction ก็คือถ้ากดเข้าไปอะค่ะ จะไป แสดงที่หน้าคู่มือการใช้งาน ซึ่งก็คือไปตรงกับเล่มคู่มือที่เราได้มานั่นเอง ส่วนนี้ก็คือเผื่อใครขี้เกียจหยิบเล่มนะคะ ก็มาดูคู่มือในหน้านี้ได้ Dynamic Boost นะคะ ก็คือว่าเป็นการดูดที่แบบแรงขึ้นในกรณีที่น้องวิ่งผ่านพรมนะคะ ก็จะดูดแรงขึ้น ก็เปิดไว้ก็ได้ค่ะ ปุ่มนี้ ต่อมานะคะ Reset Robot ก็คือว่า ก็คือเคลียร์ทุกอย่างค่ะ ซึ่งอย่ากดนะคะ Cancel ไปค่ะ ต่อมาเป็น Vibration on off นะคะ ก็คือเป็นการที่ให้ผ้าถูพื้นนะคะ สั่น จะให้น้องสั่นไหม ให้ถูให้ไหม ถ้าจะให้ถูก็เปิดไว้ค่ะ แล้วก็ ถ้าไม่ให้ถูก็ปิด ส่วนข้างล่าง Electro Water ก็คือว่าเป็นการเปลี่ยนน้ำประปาให้กลายเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ก็เปิดไว้ถ้าเราจะใช้น้ำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังก์ชันทั้งหมดค่ะ กลับมาที่หน้าจอหลักที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็คือเป็นตัวชาร์จใช้ในกรณีที่น้องไม่ได้อยู่ที่แท่นชาร์จ แล้วเราต้องการให้น้องกลับไปที่แท่นชาร์จ ก็กดปุ่มชาร์จ หรือว่ากดปุ่ม Home ก็ได้ค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นสองแถบนี้เป็นแท่นชาร์จไฟฟ้าของน้องเขานะคะ ส่วนข้างล่างเนี้ยเป็นตัวดูดฝุ่นที่มาจากตัวเครื่อง คือดูดตรงนี้เข้าไปสองรูนี้ แล้วก็จะข้างล่างอะค่ะ มันก็จะมีร่องร่องร่อง มีร่องอยู่อะค่ะ แล้วก็จะเข้าไปอยู่ในถังเก็บฝุ่น เดี๋ยวเรามาเปิดถังเก็บฝุ่นดูกันนะคะว่าจะเยอะแค่ไหน จากการที่ใช้อยู่หลายรอบเหมือนกันค่ะ นี่ ความน่ากลัวอยู่ในนี้ค่ะ คือมีแต่ผมอะ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นแต่ผมนะคะ กับฝุ่นนี่นี่ฝุ่นฝุ่นตรงนั้นค่ะ คือถ้าเกิดว่ามันเต็มถังแล้วก็ควรเอาไปเททิ้งนะคะ ใส่ถังขยะ ตอนที่เราจะปิดน้อง robot นะคะ เราจะต้องนำเจ้า robot เนี่ยออกมาจากแท่นชาร์จนะ เรามาปิดน้องกันค่ะ วิธีการปิดก็คือว่า จับออกมาก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะคุณน้อง robot เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง น้องอย่ากลับบ้าน ปุ่มสีแดงคือน้องจะกลับบ้านนะคะ ไม่เอาค่ะน้อง ไม่เอา น้อง โอ๊ย เราไม่ได้สั่งให้กลับบ้าน พลาด ขออีกรอบ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ กดปุ่ม กดปุ่มนะคะ
If you need to turn off the robotic vacuum cleaner, please leave the charging base and try again.
อ่า เห็นไหมคะ เขาพูดบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะปิดเขาอ่ะ ให้นำเขาออกมาจากตัวแท่นชาร์จนะคะ แต่ทำไมเมื่อกี้เรายกออกแล้วถึงไฟสีแดงถึงขึ้นล่ะ อ่ะ ต่อมาเป็นวิธีการปิดเจ้าตัว robot นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานำน้องไว้ที่แท่นชาร์จอะค่ะ เราอะจะปิดไม่ได้นะคะ เราต้องเอาน้องมาไว้ข้างนอก เสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณสามวิ ให้ไฟมันดับอะค่ะ ให้ไฟมันกระพริบ นี่ แบบนี้ก็คือปิดแล้วเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วตัวแท่นชาร์จเนี่ย เรายังเสียบปลั๊กอยู่ใช่ไหม เพราะว่าไฟตรงนี้ยังขึ้นอยู่ แล้วก็ไปดึงปลั๊ก ก็ถือว่าเป็นการปิดเครื่องทุกอย่างหมดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีวิว เครื่องดูดฝุ่น Autobot Laser ห้า หวังว่าจะถูกใจกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำนานที่สุดแล้วที่เราทำมา บอกเลยเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่